สวัสดีค่ะนุชชี่ค่ะ วันนี้จะพามากินอาหารชั้นสูง ทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแก้วสวัสดีค่ะ วันนี้ให้คุณแก้วแนะนำหน่อยว่าที่นี่คือที่ไหนคะ
ที่นี่คือร้านมองมูนเป็น rooftop bar and bistro hatyai นะคะ มองมูนพูดง่ายๆก็คือเป็นเหมือนกับมองพระจันทร์อย่างเงี้ยค่ะเป็นมองมูน
โอ้เข้าใจคิดน่ะ Mongmoon
ใช่ค่ะ ของเราจะอยู่ชั้นดาดฟ้าค่ะ เป็นชั้นสูง
เป็นชั้นสูง
ฟ้าค่ะ เป็นชั้นสูง
เห็นไหมชั้นสู
<laughs> ใช่ค่ะ
งชั้น 6นะ
เป็นดาดฟ้าของโรงแรม Modern B ค่ะ อยู่ราษฎร์ยินดีซอย 7ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
มีแฟนเพจด้วยใช่ไหมคะ
มีแฟนเพจด้วยค่ะ ก็คือตามตรงนี้เลย เป็นมองมูน Rooftop Bar and Bistro นะคะ
เอ้ย แล้ววันนี้อยากให้คุณแก้วพามาชิมของอร่อยค่ะมีอะไรเมนูอะไรแนะนำ
อ๋อ ได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้แก้วแนะนำเป็นอาหารเช้าเป็น breakfast ละกันนะคะเป็น American breakfast นะคะ
อ่า
ตอนนี้เดี๋ยวเชิญด้านในเลยดีกว่า ได้ค่ะ
มาดูหน้าตาไปดูหน้าตา แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่บนโต๊ะอาหารที่มีอาหารเช้าแบบน่ากินมากให้คุณแก้วแนะนำดีกว่า
ของเรานะคะก็จะมีบริการอาหารเช้าแบบ full course แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกก็คือจะเป็น Sunny Up นะคะ ตัวนี้จะเป็นไข่ดาว แล้วก็รูปแบบที่ 2 ก็คือจะเป็น Scramble หรือว่าไข่คนนั่นเอง แล้วก็เป็นออมเล็ตนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น 3 รูปแบบเลย ก็จะเสิร์ฟแบบ full course เลย มีทั้งตัว main หลักตัวนี้ แล้วก็จะมีขนมปังนะคะ เสิร์ฟคู่กับแยม แล้วก็เนย แล้วก็จะเป็นสลัดนะคะ เสิร์ฟคู่กับตัวน้ำสลัด Thousand Island ก็จะมีนม มีน้ำส้ม มีชาหรือกาแฟนะคะ ตอนนี้จะ full course เลย ทั้งหมดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 179 บาทเท่านั้น
โหนี่เซตใหญ่เลยนะ
อิ่มจนถึงตอนเที่ยงเลย
สนใจมาลองได้นะคะ
ได้ค่ะ แต่ว่าของเรานะคะก็คือจะไม่ได้มีบริการแค่อาหารเช้านะคะก็จะมีบริการทั้งอาหารเที่ยงที่เป็น
อ่า
Delivery นะคะ
โอ้
ส่งฟรีทั่วเทศบาล hatyai เลย ก็คือสามารถสั่งผ่านทางเพจได้เลย Facebook ของมองมูน
อ๋อ
Rooftop Bar Bistro พออาหารเที่ยงแล้วเนี่ย ของเราก็จะเปิดตอนเย็นอีก
อ่า
เหมือนกัน อาหารเย็นเนี่ยก็คือจะเปิดตั้งแต่5โมงเย็นจนถึง5ทุ่มนะคะ ก็คือจะบริการอาหารยุโรปเป็นส่วนใหญ่นะคะ
อืม
แต่ว่าลูกค้าอยากทานอาหารไทยมาทานที่นี่ได้ไหม ได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะต้องสั่งจองล่วงหน้านิดนึง
ทุกคนไปส่องในเพจได้เขามีเพจไปส่องได้บรรยากาศดีมากก่อนที่นุชชี่จะมาไปส่องดูเฮ้ยเพิ่งรู้ว่า
ใช่ค่ะ
hatyai มีแบบนี้ด้วย ชั้นสูงนะคะคุณชั้น6บ้าไปกลางคืนสวยมากไฟสวยสวยมาก อยากได้ที่มาที่นี่นะคะหนาวมาเลยค่ะ hatyai เราก็หนาวนะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแก้วมากนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วเราจะมากินอีกเรื่อยๆนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ